สวัสดีค่ะ บุตรมังกรโมบายวันนี้จะมาแนะนำวิธีเข้าหน้า iOS ยี่สิบหก ค่ะ หลังจากขึ้นหน้าสวัสดีให้ปัดหน้าจอขึ้นค่ะ ให้กดเลือกภาษาไทย และไทยอีกครั้งค่ะ หลังจากที่เข้ามาในหน้ารูปแบบแล้วให้กดดำเนินการต่อค่ะ หลังจากนั้นให้กดตั้งค่าโดยไม่ใช้อุปกรณ์อื่นค่ะ และใส่รหัส Wi-Fi จากนั้นให้ติ๊กถูกมุมด้านบนค่ะ หลังจากขึ้นหน้านี้ให้คลิกดำเนินการต่อ หลังจากขึ้นช่วงอายุให้กด ยี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ หลังจากนั้นให้กดตั้งค่าภายหลังค่ะ ให้กดตัวเลือกรหัส กดไม่ใช้รหัสค่ะ ไม่ใช้รหัสค่ะ หลังจากนั้นให้กดไม่ถ่ายโอนอะไรเลยค่ะ และกดคลิกตรงลืมรหัส ตั้งค่าภายหลัง กดไม่ใช่ค่ะ หลังจากนั้นให้กดยอมรับค่ะ
และกดดำเนินการต่อค่ะ
เปิดใช้บริการ ตำแหน่งที่ตั้งค่ะ
หลังจากที่ขึ้นหน้านี้ให้กดตั้งค่าภายหลังค่ะ
และกดดำเนินการต่อ แชร์ Apple ค่ะ แชร์กับพัฒนาแอปค่ะ หลังจากนั้นให้กดดำเนินการต่อ หลังจากขึ้นหน้านี้ให้กดดำเนินการต่อ ให้กดไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้กดตั้งค่าภายหลังค่ะ และกดดำเนินการต่อ หลังจากขึ้นหน้านี้แล้วให้กดเริ่มต้นกัน จะเข้ามาในหน้าโฮมนะคะ
หลังจากนั้นให้กดคลิกเข้ามาในการตั้งค่าค่ะ หลังจากเข้าหน้าเสร็จแล้วลูกค้าสามารถเข้าใช้ Apple ไอ ดี ได้จากตรงนี้ค่ะ